รีวิวใช้จริงๆ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีแก้ปัญหา การสร้างวิดีโอ AI แล้วตัวละครไม่ยอมพูดภาษาไทยนะครับ เราเคยสอนไปแล้ววิธีทำการพูดแต่บางทีมันก็เอ๋อบางทีมันก็ error แล้วก็ไม่ยอมพูดนะฮะ แม้เราจะทำ prompt ที่แบบเตรียมพร้อมแล้วให้พูดภาษาไทย มาดูวิธีการเทคนิคที่ผมใช้แล้วมันก็แก้ได้จริงนะครับ ปกติเราจะใช้ Gemini ในการสร้างวิดีโอใช่ไหมฮะคลิปนี้เราจะสอนง่ายๆ แล้วเปิดแค่2เว็บไซต์นะครับ Gemini ตัวนี้เป็นแบบ Pro แล้วที่ผมเคยอธิบายไปว่ามันสามารถสร้างวิดีโอได้แล้วก็เราปกติเราก็ใช้ Gemini นะฮะในการเขียน prompt ต่างๆ แต่บางทีมันก็ไม่ยอมพูดภาษาไทย ภาษาไทยที่เราเขียนมันดันแปลเป็นภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่งแล้วมันก็พูดภาษาอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้ Chat GPT มาช่วยนะครับ เป็นเวอร์ชันฟรีเลย เป็นเวอร์ชันฟรีไม่ต้องเสียตังค์นะครับ เราแค่เขียนไปว่า เราเปิด Chat GPT หน้าแชทใหม่ขึ้นมาเลย เขียนว่าต้องการ prompt ภาษาอังกฤษ ไปสร้างวิดีโอ AI ตรงนี้สำคัญตัวละครไทยพูดภาษาไทย เราใช้ตัวนี้ครับเป็นตัวเริ่มต้นประโยคของทุกอย่าง ก่อนที่เราจะเริ่มเขียนสิ่งที่เราต้องการ เช่น เอาอะไรดี แมวตัวหนึ่งต้องเอาคนเนาะจะได้รู้ว่าสุดท้ายเป็นคนไทย คน ชาย นั่ง อ่านหนังสือ ริมทะเล ปกหนังสือตามไฟล์แนบ แล้วหันมาพูดกับแฟนผู้หญิงว่า ตัวทำงานแต่ใจลาออกไปนานแล้ว บรรยากาศขำๆอ่ะขำๆ นี่ครับ แล้วเราก็กดสร้างพร้อมเลย ตอนที่ปกติเวลาเราเขียนว่าใครพูดอะไรเนี่ย มันจะบอกว่าต้องพูดภาษาไทยนะ แต่ว่าเราเขียนคลุมไปแล้วตั้งแต่แรกว่าเนี่ยให้ตัวละครเป็นคนไทยพูดภาษาไทย เขาก็จะสร้างพร้อม AI มานะครับ นี่เราสามารถ Copy พร้อมตรงนี้ไปใช้ได้เลยครับ แล้วก็ไปที่หน้า Gemini วางไปเลยเรากดให้เป็นวิดีโอก่อน เข้ามาที่หน้า Gemini Create Video นะครับ อันนี้มันสร้างไม่ได้เพราะว่าผมสร้างไปแล้ว 3 คลิปเหรอวันนี้ ไม่เป็นไร งั้นใช้ Flow ก็ได้ Flow AI ก็คือของ Google เหมือนกัน แล้วมันก็อยู่ในแพ็กเกจเหมือนกัน มันอยู่ในแพ็กเกจเหมือนกัน ของ Gemini แต่ว่าอันนี้ก็ข้อดีก็คือทำให้ดูเลยก็ได้ มันจะได้เห็นเลยว่ามันสร้างแนวตั้งได้ เป็น new project นะครับ สร้างวิดีโอ ตรงนี้มันเลือกได้ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอน เนี่ย ใช้พร้อมที่วาง ที่บอกวางไปเลย ตรงนี้เปลี่ยนเราอยากจะเอาภาพไหม เปลี่ยนภาพ อัปโหลด เนี่ยครับ ภาพที่เราต้องการ มีอยู่แล้วเนี่ย อันนี้ภาพนี้ แล้วกดสร้างเลยครับ เขาก็จะเริ่มสร้าง เดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีเนี้ย ตัวละครจะพูดภาษาไทยไหมนะ ทำให้ดูสดๆไปเลย <laughs> ว่ามันใช้ได้ทั้งกับ Gemini นี่นะ แต่วันนี้ผมใช้ลิมิตเต็มไปแล้ว ก็คือเมื่อคืนนั่นแหละ มันต้องรอเที่ยง 58 ก่อน ถึงจะเริ่มใช้อีก 3 อันได้ แต่ว่า Flow AI มันนับเป็นเครดิต คลิปละ 20 เครดิต มันเหลือตั้ง 800 กว่า เดี๋ยวลองดูว่าจะออกมาเป็นยังไง ให้มันโหลดเลย ผมขี้เกียจตัดคลิปไปมานะครับ เดี๋ยวเรารอแป๊บนึงก็ได้ จะได้เห็นเลยว่าเป็นยังไง แล้วก็ข้อดีของ Flow AI ก็คือ มันเหมือน Gemini แหละ แต่ว่ามันทำแนวตั้งได้อย่างที่บอกนี่ครับ มันเลือกเป็นแนวตั้งได้ แนวตั้งแนวนอน นี่เลือกตรงนี้จะเป็นแนวตั้งแนวนอน เลือกตรงนี้เอาครับ ของผมน่าจะทำเป็นแนวนอนมานะ เมื่อกี้ไม่ได้กดเปลี่ยน สมมุติเราสร้างวิดีโอนี้เสร็จ ระหว่างรอเนี่ย เราสามารถกด reuse prompt เพื่อสร้างเหมือนเดิมได้อีก และเปลี่ยนคำพูดนะครับ เนี่ย ตรงนี้อยากเปลี่ยนเป็นอะไร เดี๋ยวค่อยมาทำแยกอีกคลิปหนึ่งก็ได้เนาะ แต่ว่าคลิปนี้มาดูก่อนว่าจะพูดภาษาไทยไหม โดยวิธีการเขียนพร้อมผ่าน Chat GPT <laughs> เราใช้บริการจ่ายตังค์ให้ Google ของ Gemini แล้วก็ Flow นะครับ แต่ว่าดันใช้ฟรีของ ChatGPT เขา ก็ไม่แน่อนาคตผมอาจจะลองใช้แบบจ่ายเงินของ ChatGPT แล้วก็ลองเปรียบเทียบกันก็ได้นะครับ อ่ะ 88 แล้ว เอาอันนี้จะเอาลงก่อน เดี๋ยวพึ่งนะ มันไม่ลงเว้ย อ่ะ เสร็จแล้ว อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวละครพูดภาษาไทยไหม
ตัวทำงานแต่ใจลาอกไปนานแล้ว
เชียนี่มาพูดอีก อันนี้คือร้องเป็นเพลงเลยเนี่ย
ใจลาอกไปนาน
เออ อาจจะต้องเขียนบอกมันว่า no music อันนี้ไม่เป็นไร แต่หมายถึงว่ามันพูดภาษาไทยแล้วเห็นไหม
แต่ใจลาอกไปนานแล้ว
เอ๊ะ เดี๋ยวโหลดออกมาดิ อันนี้มันบัง
ตัวทำงานแต่ใจ
นี่ครับ โหลดได้หลายไซส์นะ นี่ อันนี้วิธีการที่เราเปลี่ยนเฟรม ให้มาอยู่ในฉาก ให้มาอยู่ในเนื้อเรื่องนะครับ
นานแล้ว
โอเค ก็ประมาณนี้ เป็นคลิปวิธีการแก้ปัญหาตอนที่ตัวละครไม่ยอมพูดภาษาไทยนะครับ แต่บางทีเนี่ยมันก็จะใส่ทำนองมาอาจจะต้องเขียนกำหนดนิดนึงว่าไม่ต้องมีเพลง ไม่ต้องเป็นทำนองก็ได้ มันก็จะพูดนะครับ ประมาณนี้ ลองเอาไปใช้ดูก็คือสรุปคือ ให้เขียนพร้อมจาก ChatGPT ดู มันจะช่วยทำให้ตัวละครพูดภาษาไทยได้ ก็รีวิวใช้จริงขอบคุณมากนะครับ ที่มีอะไรน่าสนใจอย่างเงี้ย เป็นของที่ผมใช้จริงๆ เป็นบริการที่ผมจ่ายเงินจริงๆเพื่อใช้ แล้วคิดว่าน่าจะมีประโยชน์แต่มาทำคลิปแชร์กันไว้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดซับไปด้วยครับ สวัสดีครับ